เทศบาลเมืองกระทู้พอหน้าฝนน้ำฝนก็จะเยอะเพราะกระทู้เป็น แหล่งต้นน้ำแต่เราก็โชคดีปีนี้เราได้โครงการของจังหวัดผ่านมาทางอำเภอกระทู้งบประมาณสี่ล้านบาทเขาก็ให้กระทู้มาทำแผนว่าจะขุดคูคลองที่มีวัชพืชอยู่ทั่วเทศบาลกระทู้ให้น้ำมันไหลสะดวกก็เราได้อานิสงส์โครงการนี้มาก็ขอบคุณทางจังหวัดและก็อำเภอกระทู้ด้วยที่ให้เทศบาลกระทู้เทศบาลกระทู้ก็ทำแผนทั้งหมดที่ ตามที่งบประมาณมีอยู่ก็ทั้งหมดสิบหกสาย ในเทศบาลกระทู้ลอกคูคลองแล้วก็กำจัดวัชพืชรวมแล้วทั้งหมดก็เป็นพื้นที่ประมาณ หกพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เมตรเราก็พยายามครอบคลุมทุกอย่างให้รอบกระทู้ให้น้ำ ไหลสะดวกไปลงทะเลให้ได้พอได้งบมาปั๊บเราก็ให้สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกระทู้ กับชุมชนทุกชุมชน ออกไปสำรวจว่าแนวไหนที่ จำเป็นต้องขุดลอกคูคลองแล้วก็ตรงไหนบริเวณไหนที่น้ำท่วมบ่อยๆ ก็ ทางตัวแทนของชาวบ้านสมาชิกสภาและก็พวกเหล่าชุมชนทั้งสิบเก้าชุมชนก็รายงานมาที่เรามารายงานที่เราเราก็ไปพูดคุยกับกองช่างเพื่อกองช่างเขียนแบบมาซึ่งตอนนี้แบบเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสายหลักอย่างนั้นชุดแรกก็ ยกตัวอย่างนะครับสิบหกโครงการนี้มันกว้างมากแต่จะยกตัวอย่างให้ดูโครงการแรกที่ต้องขุดลอกคูคลองคือคลองบางใหญ่ช่วงหมู่บ้านพักดีซึ่งอยู่ในน้ำตกกระทู้มาถึงสามแยกหน้าหมู่บ้านกอล์ฟแลนด์วิวนี่ก็ระยะทาง เจ็ดร้อยสามสิบแปด เมตรนะครับนี่โครงการแรกที่ยกตัวอย่างให้ฟัง และโครงการที่สองก็ขุดคลองบางใหญ่ช่วงสามแยกสนามกอล์ฟวิวสิ้นสุดเขื่อนโยธาสวนน้ำเมื่อก่อนนะครับเนี่ยมาทะลุตรงนี้นี่นี่สองเส้นหลักจากเส้นนั้น แล้วก็ยังมีเส้นต่อก็คือสิ้นสุดเขื่อนโยธาไปถึงสะพานโครงการพฤกษาวิว นะครับนี่ก็ ทั้งหมดมีสิบหกโครงการแต่นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูมันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ตามที่ สมาชิกสภาเทศบาลยื่นเรื่องมาให้กองช่างเขียนแบบเนื้อที่ก็รวมกันอย่างที่ผมบอก หกพัน หกพัน กว่าเมตรนะครับ คิดว่าถ้าโครงการนี้แล้วเสร็จน้ำคงจะไหลสะดวกถ้าอย่างคลองอย่างอื่นที่ไม่อยู่ในแผนที่สำรวจครั้งนี้ก็ขอให้ท่านมาแจ้งกับทางเทศบาลนะครับเทศบาลจะบรรจุให้ช่างเขียนแบบแผนเพิ่มเติมให้ นะครับก็ทางเทศบาลยินดีจะรับ เรื่องที่ว่าท่านนำเสนอมาคูคลอง ที่หลงเหลืออยู่ยังไม่ ได้ขึ้นแผนที่ตำรวจก็ให้แจ้งมาอย่างเราได้เลยครับ